ถามแรงไปไหมคุณศิริกัญญาเห็นด้วยอะไรกับรัฐบาลบ้างไหม
ก็เห็นด้วยเยอะนะคะหลายหลายเรื่อง
มีเหรอ ไหนยกตัวอย่างซิ
<laughs> จริงๆที่ออกมาประกาศ Thailand Vision วันก่อนเนี่ยก็ไม่มีอันไหนที่จะไม่เห็นด้วยนะคะ
8 ด้านนี่ใช่ไหมคะ
8 ด้านเนี่ยค่ะ
ฮะ
ค่ะ 8 วิสัยทัศน์
8 วิสัยทัศน์เนี่ยค่ะ
ผมตีความว่าคุณศิริกัญญาไปวิจารณ์นะ
ดิฉันวิจารณ์ก็คือถ้าลองดูเนี่ยก็คือ 8 วิสัยทัศน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ดีมันไม่มีอันไหนที่เราบอกว่ามันไม่ดีไม่ควรทำถูกไหมคะ
อืม พอ8ข้อก็ดี
8 ข้อเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องดีหมดเลยแต่ว่า
เออ แต่ว่า เออ
ปัญหาก็คือเราฟังกันมากี่รอบแล้ว
อืม
ศูนย์กลางการท่องเที่ยว
อืม
Medical Hub นะคะ
อืม
ศูนย์กลางอาหารศูนย์กลางการบินศูนย์กลางการเงินภูมิภาคมันเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว ดิฉัน ยังไม่ต้องพูดถึงคุณประยุทธ์ก็ได้
อืม
นะคะคุณทักษิณเองนี่ก็พูดไว้หลายอันเนาะศูนย์กลางอาหารนี่ครัวไทยไปครัวโลก
อืม อืม
ศูนย์กลาง ทางการแพทย์นี่ก็เกิดขึ้นในยุคของรัฐบาลคุณทักษิณด
อืม
ิฉันไม่ได้บอกว่าเขาจะก๊อปหรือว่า เลียนแบบหรือว่าอะไรเลยนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันควรทำแต่ว่าพอมันฟังบ่อยๆมันก็เลยไม่ค่อยว้าว
อืม อืม
อืม
มีข้อไหนที่ เราฟังแล้วเราแบบโอ้ว้าวเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
อืม
ไหมคะ
อืม
แม้แต่เห็ดแครงกับยางตายนึ่งเนี่ยก็ยังฟังมาไม่ต่ำกว่า3รอบ สำหรับดิฉันเอง
เห็ดแครง
เห็ดแครงปลานิลน้ำไหล
ยาตายนึ่ง ปลาดินน้ำไหลตัวละ 3,000
ยางตายนึ่ง ใช่ไหมคะยังจำได้เลยว่า
อืม อืม
นายกก็จะพูดเรื่องนี้บ่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยยอมบอกว่าแล้วยังไงต่อแล้วจะส่งเสริมไหมปลานิลให้เลี้ยงกันทั่วประเทศเลยไหมหรือว่าให้เลี้ยงเฉพาะชายแดนใต้ หรือว่าเห็ดแครงนี่ก็คือจะอุดหนุน ต้นทุนในการเพาะเห็ดแครงระหว่างต้นยางเลยไหมก็ไม่ได้พูดอีก
นี่ไงเขาถึงวิจารณ์ว่าเขาวิสัยทัศน์เขาไม่ได้อภิปรายวิธีทำ
ใช่ค่ะมันก็เป็นวิสัยทัศน์จริงค่ะแต่พอมันเป็นวิสัยทัศน์ที่มันไม่ใหม่เนี่ยนะคะ
ข้อที่หนึ่งคือมันไม่ใหม่
มันไม่ใหม่มันเลยต้องวัดกันที่ว่าครั้งนี้คุณจะทำอะไรที่มันแตกต่าง
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดมันใหม่มันก็จะว้าว
ถูกค่ะถ้ามันใหม่มันว้าว
แต่พอมันไม่ใหม่ก็ต้องบอกมาสิให้มันเขาเคยพูดแล้วคุณจะทำไงให้มันต่างจากที่เคยพูดแล้วไม่เกิดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ถูกค่ะมันเราพูดกันมานานแล้วแต่ว่าหลายๆอันมันก็ยังไม่เป็นสักทีโอเค Medical Hub เนี่ยจะพูดได้ว่าเราเป็นไปแล้วเราเป็น Medical Hub ไปแล้วนะโดยที่รัฐช่วยหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจหรือว่าเอกชนเนี่ยเขาทำกันเองเขาทำกันเองใช่ไหมคะ
ค่อนข้าง เป็นแล้วนะ เขาช่วยตัวเอง อืม
ดังนั้นเนี่ยคราวนี้อย่างอื่นเนี่ยศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวศูนย์กลางการบินเนี่ย
อืม
แล้วจะทำอย่างไร ให้มันเกิดขึ้นจริงที่มันต่างจากครั้งที่แล้วที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในครั้งนี้
อืมอืม
มันเลยสำคัญนะคะไม่ใช่ว่าดิฉันไม่เข้าใจคำว่าวิสัยทัศน์ว่ามันคืออะไรนะคะ
อ๋อ อืม อืม
จะมาพูดวิสัยทัศน์หลังจากที่เป็นรัฐบาลมาแล้ว6เดือนเนี่ยมาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ว่าอะไรก็พูดได้แต่ว่าครั้งนี้เราก็เลยคาดหวังมากว่ามันจะมีรายละเอียดวิธีการที่มันจะทำให้เราเชื่อมั่นได้จริงๆว่าครั้งนี้มันต่างแล้วมันจะสำเร็จ
อืม อืม อ๋อ คือ มันเป็นหัวข้อที่ไม่ใหม่
ค่ะ
มันไม่ใหม่ใช่ไหม8 ข้อเนี่ย
คุณลอง
ศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยว
ค่ะเราลอง search คำนี้เลยค่ะศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เว้นวรรคประยุทธ์นะคะ <laughs> ศูนย์กลางด้านการแพทย์เว้นวรรคประยุทธ์ศูนย์กลางอาหารเว้นวรรคประยุทธ์นะคะคุณจะ
ศูนย์กลางการบิน
ศูนย์กลางการบินศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาคเว้นวรรคประยุทธ์คุณจะเห็น
ศูนย์กลาง ผลิตยานยนต์อันนี้ยิ่งใช่เลย
ว่า ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญของพลเอกประยุทธ์เลย
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
ไอ้ที่เป็นหัวใจ3 ข้ออะไรของเขาที่แถลง
ค่ะค่ะสามด้าน
ถูกค่ะ
และอะไรอันนี้ไม่ได้อะไรนะ
เสาสามอัน
ใช่ค่ะศูนย์กลางทางการเงินต้องอาจจะเว้นวรรคสมคิดจาสุศรีพิทักษ์ดิฉันคิดว่าดิฉันฟังมาตั้งแต่ปี61นะคะ
อะไรอีกนะ ศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล
เศรษฐกิจดิจิทัลนี่ก็เป็นหนึ่งในไอตัวS curve อะไรของเขาอยู่แล้วเนาะเป็น digital economy เนี่ย
อืม
มันเลย
มันเลย
ไม่ว้าว นอกจากดิฉันแล้วมีรายการ วิเคราะห์ข่าว
อืม
อันไหนมาวิเคราะห์เรื่องนี้จริงจังบ้างหรือยัง
อืม อืม
ดิฉัน search แล้วไม่มี ไม่เห็นมีใครมาวิเคราะห์ต่อเลยว่าที่
คือกำลังบอกไม่มีใครสนใจ
ใช่
เย้ยขนาดนั้นเหรอ
คือตอนที่เราเราก็ตั้งใจฟังกันมากใช่ไหมคะว่านายกกำลังจะแถลง
คือ อะไรนะ Ignite Thailand ใช่ไหม
Ignite Thailand
Ignite Thailand
คือนี่ท่านนายกก่อนจะจัดเนี่ยนะมีการโพสต์บอกเอาทวิตบอกล่วงหน้าด้วยนะ
ใช
ขอให้
่
โปรดติดตาม
ติดตาม
เรา
นะ
ค่ะ
ก็ตั้งนาฬิกาเลยเตือนว่าจะต้องฟัง แล้วก็แบบ เราก็นั่งตัดสินใจกันในทีมเศรษฐกิจกับทีมสื่อสารของพรรคว่ามันไม่มีอะไรไม่ต้องตอบโต้
อืม
ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์
อ๋อในฐานะพรรคการเมืองต้องฟัง
ใช่ค่ะ
และวิเคราะห์
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าจะต้องชี้ตรงนั้นตรงนี้ตอบโต้อันต้อง ปรากฏว่าพอฟังปุ๊บ
ไม่มีอะไรจำเป็นที่จะต้องออกมาตอบโต้หรือว่าให้ข่าว
โอ้
จนวันศุกร์ใช่ไหมคะ
เออ
นักข่าวสภาก็
ไปเจอพอดีไง
ใช่นักข่าวสภาก็แบบพี่ไหมวันนี้มันเงียบมากเลย
เออ
<laughs> ลองวิจารณ์เรื่องนี้หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อันนี้ก็เลยแบบออกมานิดนึง
เออเพราะฉะนั้นบทสรุปของคำวิจารณ์ก็คือ ไม่ใหม่
ใช่ค่ะ
มาจากพลเอกประยุทธ์
และคุณทักษิณ
อืม
ด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่า เขาก๊อปปี้กันหรือว่ามันไม่ดี
อืม
นะคะต้องบอกว่า เรานั่งเฉยๆเราก็คิดออกว่าประเทศไทยควรจะเป็นแบบนี้ด้วย location ที่เรามีด้วยทรัพยากรที่เรามีเนี่ยมันจะต้องออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละ
อืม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 
มันก็เลยไม่เป็นไรเหมือนกับของเขาไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันต่างต่างหากมันถึงจะสำคัญ
อืม โอ้ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ให้สัมภาษณ์ไปยืนยันว่ามีเหตุที่จะสัมภาษณ์แบบนั้นไม่ใช่เป็นการวิจารณ์ วิสัยทัศน์คนอื่นแบบไม่มีวิสัยทัศน์อย่างที่คุณเผ่าภูมิว่าใช่ไหม
ก็ได้ค่ะก็ถ้าคุณเผ่าภูมิจะพูดแบบนั้นก็ <laughs> ไม่เป็น
คุณเผ่าภูมิเนี่ยบอก
สรุปฝาก3เรื่องเนี่ยค่ะ
อย่าสับสนระหว่างวิสัยทัศน์วิธีการและวิธีทำ
ค่ะ
ให้อ่านระหว่างบรรทัดให้ลึก เนี่ย ฝากสรุป3เรื่อง ควรมองวิสัยทัศน์ผู้อื่นอย่างมีวิสัยทัศน์
โอ้
เนี่ยทำตาโตแบบเนี้ย ไม่ควรสับสนระหว่างวิสัยทัศน์วิธีการและวิธีทำ
ค่ะ
ควรอ่านระหว่างบรรทัดให้ลึก
ค่ะ
จริงๆผมเชิญคุณเผ่าภูมิแต่คุณเผ่าภูมิไม่สะดวก ผมก็จะทำหน้าที่แบบนี้ไม่เป็นไรไม่มาผมถามให้
ได้ค่ะ
คุณควรมองวิสัยทัศน์ของผู้อื่นอย่างมีวิสัยทัศน์นะคุณศิริกัญญา
ได้ค่ะก็คือถ้าเกิดเป็นดิฉันเป็นคนที่ต้องเป็นคนแถลงวันนั้นเนี่ย
อืม
ดิฉันก็คิดว่าเราสามารถที่จะ พูดให้ชัดไปเลยโดยที่ไม่ต้องให้คนมานั่งอ่านระหว่างบรรทัดว่านายกจะทำอะไรอย่างเช่นอย่างที่จะเป็น
อืม
Tourism Hub ใช่ไหมคะ
อืม อืม
แทนที่จะพูดแค่ว่า
เออ
น่านเนี่ยมันเป็นมรดกโลก
จะให้คู่กับหลวงพระบาง
คู่กับหลวงพระบาง
อืม
เราก็บอกไปเลยว่าเราจะ สนับสนุน
อืม
นะคะ เส้นทางการท่องเที่ยว
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นที่จะเชื่อมต่อกับประเทศลาวใช่ไหมคะก็เป็นน่านหลวงพระบางว่าไป
อืม เออ
หรือจะเป็น กัมพูชาจะมีรูทท่องเที่ยว3ปราสาท นะทั้งอยู่ในที่อยู่ในบุรีรัมย์ อยู่ในภาคอีสานเนี่ยกับทาง กัมพูชาหรือว่าทางภาคใต้จะมีเส้นทางวัฒนธรรมฮักก้ามาลายูโดยที่เราจะให้บริษัทท่องเที่ยวของทั้งภูมิภาคนี้มามี conference ร่วมกันมีมัคคุเทศก์ที่มาอบรมร่วมกัน
โอ้
คือมันสามารถที่จะให้
คือหัวข้อมันเป็นที่รู้อยู่แล้ว
ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกอย่างนี้เช่น ต่อไปนี้ เราจะทำเป็นครับอะไรศูนย์กลางการท่องเที่ยวยกตัวอย่างเช่นไฮไลท์เลย
อืม
น่าน
อืม
คู่กับหลวงพระบาง
อืม
ทางใต้อะไรคือทำให้เป็นรูปธรรมอะไรที่มันว้าวสักนิดหนึ่ง
ก็พูดออกมาเลยว่าโดยใช่ไหม tourist โดยใช่ไหมว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าทางฝั่งอันดามันเนี่ยโหทางฝั่งพม่าทะเลทางฝั่งอันดามันของพม่าเนี่ยก็สวยสามารถทำเป็นทริปที่
อืมอืม
ท่องเที่ยวได้ทั้งทางฝั่งของไทยแล้วก็ข้ามไป ที่พม่าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแต่ว่ามันต้องมี
อืม
วิธีการมาตรการที่ชัดออกมาเลยโดยที่ไม่ต้องให้มานั่งอ่านระหว่างบรรทัดว่าตกลงทำอะไรกันแน่ จะส่งเสริม อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องบอกว่าส่งเสริมยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราคาดหวังมัน6เดือนแล้วเนาะวิสัยทัศน์ก็ไปพูดตอนแถลงนโยบายก็ยังพอโอเค แต่ว่านี่มันก็6เดือนแล้วก็อยากเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณออกมาแถลงแล้วมันไม่ได้มีอะไรใหม่เนี่ย
อืม อันนี้ก็ไม่ใช่วิธีทำนะ ไม่ใช่วิธีปฏิบัติอันนี้มองแบบคนกลางนะ
ค่ะ
ที่ยกเป็นตัวอย่างมาเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีอะไรที่มากกว่าคำว่าศูนย์กลาง
ถูก
ก็บอกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันต้องแถลงให้ชัดไม่ต้องรอให้ใครไปอ่านระหว่างบรรทัด
ถูกค่ะมันถึงจะสร้างความเชื่อมั่นว่ารอบนี้เอาจริงรอบนี้มาจริงสำเร็จแน่นอน
อ๋อ ลักษณะแบบนี้แหละที่ทำให้หลายคนมองว่าคุณกวนคุณศิริกัญญา
ค่ะเราก็จริงๆแล้วเราก็ให้ข้อเสนอแนะแบบที่
เออ
เขาเอาไปใช้ได้เลยเนาะแล้วก็
ฮะ
หลายๆครั้งเขาก็ดูเหมือนจะฟังอย่างเช่นตอนแถลงนโยบายที่ดิฉันก็พูดว่า
อืม
มันไม่มีเป้าหมายมันไม่มีวิธีการชัดเจนเนี่ยก็พูดมาตั้งแต่ตอนที่แถลงนโยบาย
เออ อืม
ทางนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็รับฟังแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้มีการแถลงรายกระทรวง
อืม
รับรองว่ามีแผนปฏิบัติงานชัดเจนมีตัวชี้วัดชัดเจน
อืม
ซึ่ง เราก็รอ
อืม
แต่ก็ไม่มีแผนที่ชัดเจนของรายกระทรวงเช่นเดียวกัน
อืม ฮะ ถึงขณะนี้เอา1 ใน 8ศูนย์กลางเนี่ย เอาจากสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำมาคุณเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งไหมที่มันจะนำไปสู่เป้าหมายนั้นได้ในที่สุด
เนี่ย
การบินไหมคะ
เอาการบินเนี่ยเอาการบินเนี่ย
การ
มีหลายเรื่องนะที่คุณเศรษฐามุ่งมั่นมากนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไง
การบินเนี่ยเหมือนจะพูดรายละเอียดออกมาค่อนข้างมาก
อืม
แล้วเราก็ต้องอ่านระหว่างบรรทัดกันหนักมากว่าตกลง
เอาอีกแล้วอาบรรทัดแล้วยังไงนะ
ทำอะไรบ้างเนาะ
เออ
เท่าที่ฟังก็คือมีเรื่องของ ทำโครงสร้างพื้นฐานก็คือสร้างเครื่องบินเพิ่มสร้างสนามบินเพิ่มนะคะซึ่งก็ต้องตีกันต่อนะเพราะว่าอย่างเชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีการขยายสนามบินเดิมแล้วคุณก็จะไปสร้างสนามบินใหม่ด้วย
สนามบินเพิ่ม อืม อืม
แล้วก็มีทางใต้
อันดามัน
สนามบินอันดามันที่จะไปตั้งที่พังงานะคะเพื่อที่จะใช้ที่ภูเก็ตอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
มีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมีแตะเรื่องค่าธรรมเนียมนะว่า landing fee ถูกlanding fee แพงกว่า
แพง ดีเลย์ ฟรีแพงถูกสวนทางกัน
delay fee ส่วนทางกันนะคะ
คือพอเก็บค่าธรรมเนียมเวลาเครื่องลงจอดแพง
แต่ว่าเวลาที่ มีการ delay ล่าช้าเนี่ย
เก็บเขานิดเดียว
เก็บเขานิดเดียวดังนั้นเรากำลังจะตีความได้ว่า ดังนั้นต่อไปนี้จะมีการแก้ไขระเบียบเพื่อที่จะทำให้ค่าธรรมเนียม การจอด
ถูก
ถูกลงใช่หรือไม่ทำไมไม่พูดกันมาออกมาตรงๆ ไปเลย
วันนั้นก็พูดนะ พูดแต่ไม่ได้บอกว่าแก้หรือยังเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะอันเนี้ยเราก็คิดว่า
อืม
ไม่ต้องรอให้เราอ่านระหว่างบรรทัดก็เล่าให้เราฟังเลยรวมไปถึงMRO ก็คือศูนย์ในการซ่อมบำรุงของอากาศยาน
อืม
ซ่อมบำรุงเครื่องบิน
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีเจ้าใหม่ๆมีบอมบาร์ดิเย่จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าเราจำกันได้เนี่ยสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย Airbus เคยจะมา
อืมอืม อืม อืม
Airbus เคยจะมาแล้วก็ติดปัญหาข้อเดียวก็คือตัวพรบ
คือ
การบินของเราเนี่ยที่กำหนดเรื่องสัดส่วนของการถือหุ้นของต่างชาติ
อืม อืม
ให้ ต้อง
ถือหุ้นไม่เกิน 10ไม่เกิน 49
ไม่เกิน 49% เขาก็เลย สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไม่มาซึ่งก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องประเด็นเหล่านี้เนาะว่าจะไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นหรือเปล่าและ MRO จะมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะเป็นตัวศูนย์กลางการบินเนี่ยตัว
อืม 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 อืม
MRO เนี่ยสำคัญค่ะ
สำคัญ อืม
แต่ว่าถือว่าเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะซึ่งต้องรอฟังวันที่1มีนาคมใช่ไหมคะ
ประกาศไทยเป็นฮับการบิน
ค่ะ
อืมแต่ที่คุณเศรษฐา ไปสุวรรณภูมินี่บ่อยมาก ไปตรวจงานนะตอนเช้าก็ไปตอนเย็นก็ไปไม่แจ้งล่วงหน้าไปพยายามจะคุยตั้งแต่มาเป็นนายกใหม่ๆที่ไปบอกสุวรรณภูมิต้องทำให้มันรวดเร็ว ไปเชียงใหม่ไปสนามบินเชียงใหม่ให้เครื่องลงวินลงหลังเที่ยงคืน ไปภูเก็ตอะไรยังไงเนี่ยประมาณนี้ ก็ดูเป็นความพยายามจะไปสู่เป้าหมายนั้นนะใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะ
แต่
<laughs> แต่ก็เราเดี๋ยวรอเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันที่ดิฉันชอบที่สุดแล้วกันเดี๋ยว รอฟังวันที่1มีนาว่า จะเป็นอย่างไร
นี่ขนาดชอบที่สุดแต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดที่สำคัญ
ถูกค่ะก็คือ น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะแต่ว่าถ้าเรานั่งนึกดีๆเนี่ยว่าตกลงคุณเศรษฐากำลังสื่อสาร กับใครนะเพราะวันนั้นเนี่ยคนที่มานั่งฟังส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการใช่ค่ะแต่ว่าวิธีการเนี่ย
หัวหน้าส่วนราชการกับเอกชน
น่าจะเป็นพยายามสื่อสารกับประชาชนเพราะว่าก็จะใช้ คำที่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสื่อสารกับส่วนราชการกับ สภาอุตสภาหออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะพูดตรงๆได้ใส่รายละเอียดอะไรได้เพิ่มเติมได้
เพราะฉะนั้นก็เลยทำก็คือนี่คือการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ในการที่จะตั้งคำถามว่า มัน ไม่ชัด
ค่ะจริงๆถูกก็ตอนแรกเราก็จะไม่พูดอะไรแล้ว
แต่ไม่ได้คัดค้านว่ามันไม่ดี
ถูกไหมเราก็จะปล่อยผ่านนะงานนี้มันไม่ได้มี อะไร ที่ควรค่ากับการ ลุกขึ้นมาตอบโต้อะไรใช่ไหมคะ
ใช้คำว่าไม่ควรค่ากับการลุกขึ้นมาตอบโต้เลยนะ
หมายความว่า
เนี่ย
ทำแล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรอรายละเอียดดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
เอ๊ะผมก็ต้องถามลองแย้งดู เอาไม่เอาเข้าสายไม่ วันต้องมานั่งเจอกันถึงจะได้ถามไถ่กันต่อหน้าไม่ดี
อ๋อคุณเผ่าภูมิจะเข้าสายเหรอคะ
ทีนี้ ใช่เขาจะใช้สิทธิ์แต่ไม่เป็นไรไม่
อ๋อ
วันนี้ต้องให้สิทธิ์ ผู้ที่มานั่งตรงนี้ทีนี้เอ๊ะตะกี้จะถามอะไร ลืมไปเลย คือ เอ๊ะ ตะกี้ถึงไหน
<chuckles> พอดี
ฮะ
ทีมงานมาสื่อสารอยู่
ไม่ตะกี้ถึงไหน ประเด็นเรื่องวิสัยทัศน์8ข้อซึ่งคุณเศรษฐาหมายมั่นปั้นมือมากนะ
ค่ะ
ถูกไหม
อ๋อ เรื่องไม่ควรค่าแก่การตอบโต้ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องจะขยี้ซ้ำทำไมคะ
หมายถึงพี่ยุทธ
มันมีความหมายแค่นั้นแหละ
<chuckles> อ้าวเหรอคะ
แล้วคุณศิริกัญญาก็บอกกันเนี่ยไม่เห็นมีรายการไหนเอาไปวิเคราะห์ต่อเลย
อ๋อมีรายการนี้
ไม่เห็นมีใครเห็นความสำคัญเลย
<chuckles> ค่ะ
ยกเว้นเราเนี่ยที่เอามาถามเนี่ย
<chuckles> ค่ะ